อิสยาห์บทที่ยี่สิบ ในปีที่ผู้บัญชาการใหญ่ ซึ่งถูกส่งมาจากซากร พระราชาของอัสซีเรียได้มาถึงเมืองอัสโดด และต่อสู้จนยึดเมืองนั้นได้ ในเวลานั้นพระยาเวห์ตรัสโดยอิสยาห์บุตรอามอสว่า จงไปและแก้ผ้ากระสอบออกจากบั้นเอวของเจ้า และถอดรองเท้าออกจากเท้าของเจ้า แล้วท่านก็ทำตาม คือเดินเปลือยกายและเท้าเปล่า และพระยาเวห์ตรัสว่า อิสยาห์ผู้รับใช้ของเราเดินเปลือยกายและเท้าเปล่าเป็นเวลาสามปี เป็นสัญญาณและหมายสำคัญแก่อียิปต์และแก่คูช ดังนั้น พระราชาของอัสซีเรียจะจับคนอียิปต์ไป และจะกวาดต้อนคนคูชเป็นเชลย ทั้งหนุ่มสาวและคนแก่ ไปแบบเปลือยกายและเท้าเปล่าทั้งเปิดก้น ยังความอับอายแก่อียิปต์ แล้วเขาทั้งหลายจะท้อแท้และอับอาย เนื่องด้วยคูชซึ่งเป็นความหวังของเขา และเนื่องด้วยอียิปต์ซึ่งเป็นความโอ้อวดของพวกเขา และชาวแผ่นดินชายทะเลนี้จะกล่าวในวันนั้นว่า ดูสิ นี่แหละคือผู้ซึ่งเราหวังไว้ และผู้ซึ่งเราหนีไปขอการช่วยกู้ให้พ้นจากพระราชาอัสซีเรีย และเราคือเราเองจะหนีให้พ้นได้อย่างไร